สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่28ตุลาคม2566นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอเท่าใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือก้าศึกสสละชีพส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์แบงค์สสุขสมพิกัด 101 ปอนด์คู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คืออเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือเสือภูมิชอโชคเจริญการช่างพิกัด 101 ปอนด์นะครับคู่ที่3เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเบอร์1สสละชีพส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์พิกัด 103 ปอนด์นะครับและคู่ที่4นะครับเป็นหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือสิงห์เอกมัยบังหมัดของตันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรก้านทองนะครับเกียรติยอดยิ่งพิกัด 119 ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับและสำหรับผลงานการประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับเป็นหน้าที่ของโปรโมเตอร์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับพร้อมทีมงานนะครับทำหน้าที่โปรโมเตอร์ประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับ มาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวนะครับฝ่ายแดงก็คือก้าศึกสอสละชีพนะครับหรือว่าเพชรช่องแค UFA 239นะครับหรือว่าออุดอุดรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมนะครับหรือว่าบอยสงขลานะครับพิกัด 101 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับก้าศึกนี่เป็นนักชกจากจังหวัดนครสวรรค์วัย 16 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับจังหวัดสระบุรี จังหวัดสระบุรีนะครับมีทางด้านคมเพชรลูกพระบาทนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีนายกด้งนะครับนายกจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมบู๊นะครับสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับปั้มตีแข็งแกร่งนะครับศอกคมบู๊ดุดันนะครับการแลกการสวนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็มีชนะคะแนนเพชรสำลิดศึกผู้พันตู่ที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่3นะครับยอดกันช้างนครศรีที่เวทีราชดำเนินครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนวันเผด็จเกตเขาน้อยที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับ3ฟอร์มล่าสุดก็ค่อนข้างดีนะครับฟอร์มชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียว ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์แบงค์นี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัย 16 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ส.สุขสมนะครับนครศรีธรรมราชนะครับมีคุณวรรณรัตน์สุขสมนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดนะครับเข่าในล็อกลัดตีเหนียวนะครับขวางแทงรุนแรงบูดุดันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี้ก็มีชนะคะแนนไฟพยักนะครับปากบางค้าข้าวที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนการีมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแพ้แบบเบียดเบียดเลยนะครับล่าสุดนะครับแก้แค้นเอาชนะคะแนนทางด้านการีมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ฟอร์มล่าสุดนี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่คี่สูสีเลยนะครับแต่ผมชอบไปถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงน่าจะมาก่อนนะครับชื่อมวยดูมาก่อนนะครับแต่ประเภทเข่าในเหนียวนะครับเข่าในทรงแข็งแรงฟอร์มสดฟอร์มแรงขึ้นมาก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์แบงค์ส.สุขสมนะครับแต่วันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับกล้าศึกส.สละชีพนะครับดูว่าอาวุธหลากหลายมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับชื่อมวยก็ดูได้เปรียบนะครับปะทะผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับชื่อมวยมาก่อนนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับกล้าศึกส.สละชีพวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับกล้าศึกส.สละชีพน่าจะเอาชนะซุปเปอร์แบงค์นะครับส.สุขสมไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับกล้าศึกส.สละชีพครับ มาถึงคู่ที่2ครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคืออเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับหรือว่าอเล็กซานเดอร์โบซี่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือภูมิชอโชคเจริญการช่างนะครับหรือว่า VND Brand หรือว่าตีน้อยคชินนะครับพิกัด101ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับอเล็กนี่เป็นนักชกจากประเทศฝรั่งเศสนะครับวัย 14 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ยอดยุทธมวยไทยนะครับที่เกาะสมุยมีคุณโกศลสร้อยสังวานนะครับยอดยุทธเกียรติยงยุทธนะครับเป็นคนดูแลนะครับใกล้ๆวันชกก็จะมาทำหนักต่อแล้วก็มาเก็บตัวต่อที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมีทางด้านเจหนึ่งสิงห์มาวินนะครับทัชนนท์คชชาสวรรณดูแลเรื่องการฟิตซ้อมแล้วก็ควบคุมเรื่องการลดน้ำหนักอีกทีหนึ่งครับฝรั่งอันตรายนะครับเป็นมวยขวาบู๊นะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับตีหน้าแรงหมัดศอกคมนะครับบู๊ดุดันวงในล็อกตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันเลยนะครับการแลกการส่วนหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับ 3 ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับอเล็กก็มีแพ้คะแนน M16 บ้านแดนบ้านะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่2นะครับคีเรียนออูดอุดรนะครับที่สุราษฎร์ธานีในศึกลมพลคนสมุยนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่3สมานน้อยนะครับบูสุราษฎร์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับแพ้1แล้วก็ชนะไป2ไฟต์ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือภูมินี่เป็นนักชกจากนครราชสีมาวัย 14 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สสว่างยิมนะครับเดิมจะทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สสว่างยิมที่นครราชสีมานะครับมีทางด้านเสียเรียมสิน คุณสายเรียมสินปุนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีมวยหูหนุ่มบางกระดีนะครับเจ้าของเป็นให้การสนับสนุนนะครับมวยหูหนุ่มบางกะดีนะครับให้การสนับสนุนอยู่นะครับแต่ว่าไฟล่าสุดนะครับก็พอมีรายการก็จะมาเก็บตัวทำน้ำหนักฟิตซ้อมต่อที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยนะครับมีทางด้านเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเข่าอาชีพเปิดเกมนะครับปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันเลยนะครับต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ช่วงหลังๆฟอร์มสดขึ้นมาเลยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะน็อกยกที่3นะครับเพชรมรกตโรงเรียนราชวนิชบางแก้วนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนลูกคนเหนือนะครับช.5 พยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนโจโจ้ศิษย์อาจารย์ต่ายนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ต้องบอกว่าสดเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟนะครับคู่นี้ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มดูว่าฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านิดๆนะครับเรียกได้ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับไฟล่าสุดมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยนะครับฝีไม้ลายมือนี่พัฒนาขึ้นเป็นลำดับเลยนะครับจนไฟล่าสุดนี่ชนะคะแนนทางด้านโจโจ้ศิษย์อาจารย์ต่ายโชว์ฟอร์มไว้สวยเลยนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าคู่คี่สูสีแน่นอนนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี้อเล็กเป็นมวยบู๊เปิดเกมนะครับมีทั้งนอกทั้งในสาดแข้งต่อยหมัดล็อกลัดตีนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นประเภทเข่าในเหนียวหนึบเลยนะครับคู่นี้น่าจะเบียดกันสนุกคู่คี่เบียดไปพลิกไปพลิกมาแน่นอนนะครับผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่นี้ดูว่าฟอร์ม3ฟอร์มหลังสุดนี่ชนะรวดเลยนะครับโดยเฉพาะไฟล่าสุดนี่เอาชนะคะแนนทางด้านโจโจ้ศิษย์อาจารย์ต่ายไปแบบเข้าตาเซียนเลยนะครับเรียกได้ว่า มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยนะครับก็ถือว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยเสริมเรื่องทักษะครับฝีไม้ลายมือนี่พัฒนาขึ้นเป็นลำดับเลยนะครับไฟล่าสุดโชว์ฟอร์มสวยและชนะคะแนนทางด้านโจโจ้ศิษย์อาจารย์ต่ายนะครับก็ถือว่าชกไว้ติดตาไฟล่าสุดนะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่นี้น่าจะออกมาในรูปแบบคู่คี่เบียดสูสีแน่นอนนะครับแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือภูมิชอโชคเจริญการช่างนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ PK ด้วยนะครับผมดูว่าวันชกทีมงาน PK แสนชัยน่าจะมา กำกับที่มุมนะครับดูว่าบรรยากาศก็ดูได้เปรียบนะครับเพราะว่า PK แสนชัยนะครับมีเสี่ยเกมเทิดศักดิ์เทศรุ่งเรืองก็คือหนึ่งในโปรโมเตอร์ประกบคู่มวยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ด้วยนะครับดูว่าบรรยากาศที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แห่งนี้นะครับทีมงาน PK แสนชัยก็ไม่น่าจะเป็น2รองใครนะครับคู่คี่สูสีไม่เสียเปรียบนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือภูมิชอโชคเจริญการช่างนะครับวันนี้น่าจะเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านอเล็กเจ้าจุดมวยไทยนะครับไปได้แบบสนุกคู่คี่เลยนะครับ คู่ที่2นะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือภูมิชอโชคเจริญการช่างครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเบอร์1สอสละชีพนะครับหรือว่ายอดกุมารปอปูนซิ่งนะครับหรือว่าลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับหรือว่ากิติมวยไทยยิมนะครับพิกัด103ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเบอร์1นี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสระบุรีนะครับวัย15 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับที่จังหวัดสระบุรีมีคมเพชรลูกพระบาทนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีนายกด้งนะครับนายกจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคม3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงก็มีชนะนอกยกที่4ฟ้าขนองสจเปียกอุทัยนะครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับที่บ้านเกิดตัวเองนะครับในศึกมหากุศลมวยไทยมรดกไทยนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรประภาพรสเดชพันธ์นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับพลิกแพ้น็อกยก3ให้กับแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ก็ชนะ1แล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟต์นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับวัย17 ปีเที่ยวนี้ก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์นะครับปทุมธานีนะครับมีเสียชายสุโขทัยนะครับพัชนินมีจันทร์นะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีพันตำรวจเอกธนวัฒน์สินสุยนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเด่นพยัคฆ์นะครับเด่นพยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยซ้ายเช่นเดียวกันนะครับซ้ายเจอซ้ายนะครับเข่าในเหนียวนะครับเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งบูสู้ดุดันนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ใกล้เคียงกันนะครับก็มีแพ้คะแนนเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับต่อยมวยรอบม้าบินครั้งที่11นะครับแพ้ให้กับเพชรอันดาก็ตกรอบไปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ไปแพ้บุญชัยสบุญมีฤทธิ์ที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับล่าสุดมีแจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนเพชรบัญชาปอมงคลอินนะครับที่เวทีที่ช่อง74นะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ใกล้เคียงกันนะครับแพ้2ฝ่ายแล้วก็ชนะ1ฝ่ายนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับฟอร์มการชกของทั้งคู่นี้ถือว่าใกล้เคียงกันมากคู่ขี้สูสีเลยนะครับ เป็นมวยซ้ายเช่นเดียวกันนะครับประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่คู่นี้ผมยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์ปทุมธานีวันนี้ดูว่า ทีมงานช.5 พยัคฆ์น่าจะมากำกับหน้าเสือที่มุมนะครับก็เสียชายสุโขทัยเป็นคนดูแลนะครับเสียชายสุโขทัยก็เป็นหนึ่งในโปรโมเตอร์ที่ประกบคู่มวยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ด้วยนะครับบรรยากาศก็น่าจะดูดีกว่าแล้วก็มองว่าชื่อมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูดีกว่านะครับดูดีดูมาก่อนนิดๆด้วยนะครับวันนี้ก็น่าจะช่วยได้เยอะนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านเบอร์1สสละชีพไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีอีกหนึ่งคู่นะครับคู่นี้ก็ยังมองว่ารูปเกมการชกน่าจะออกมาในรูปแบบคู่ขี้สูสีอีกหนึ่งคู่นะครับแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือสิงห์เอกมัยบังหมัดคลองตันนะครับชื่อเก่าก็เมืองชัยสิทธิ์กำนันเน่งนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกันทองเกียรติยอดยิ่งนะครับชื่อเก่าก็กันทองทอเมืองหลังสวนนะครับพิกัด119ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสิงห์เอกมัยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับวัย19 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับที่จังหวัดชัยนาทนะครับมีทางด้านกำนันเหน่งนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับมีบังหมัดคลองตันนะครับวันชัยมะอินนะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวานะครับวงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับหลักเหลี่ยมดี3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงสิงห์เอกมัยนะครับมีชนะคะแนนสมบัติสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนนะครับที่เวทีลังสิตหลังจากนั้นก็พลิกแพ้คะแนนปืนใหญ่พอหลักบุญที่เวทีลังสิตนะครับปืนใหญ่ได้นับ8ในยกที่3นะครับก็พลิกเอาชนะคะแนนทางด้านสิงห์เอกมัยไปได้นะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่4นะครับสินธรรมไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีรังสิต3ฟอร์มล่าสุดก็มีชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับแต่ว่าไฟ3ไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงสิงห์เอกมัยจะชกอยู่ที่เวทีรังสิตนะครับในศึกสายเพชรยินดีทั้งสิ้นนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเยือนครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรก้านทองนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับวัย 24 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติยอดยิ่งนะครับที่จังหวัดชุมพรนะครับมีคุณประสิทธิ์ยอดยิ่งนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าขวางหน้าแทงไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับแต่ว่าการชกการเคลื่อนไหวของร่างกายไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรก้านทองนะครับมีชนะน็อกยกที่3เพชรคีรีป่องเซเว่นฟาร์มนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนขวัญชัยสอสมหมายนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเดือนธันวาคมปี 65 ปลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไฟล่าสุดชกไว้ต้นปีนะครับเดือนมกราคมปี 66 นะครับแพ้คะแนนเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มที่เวทีตะวันนานะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ชนะ 2 แล้วก็สะดุด 1 ไฟนะครับถือว่าฟอร์มนี้ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชกไว้เดือนมกราคมปี 66 เดือนต้นปีที่ผ่านมานะครับเท่ากับว่าเรือเวทีที่เวทีเมืองกรุงไปประมาณ 8 เดือนเลยนะครับแต่ว่าอาจจะได้ไปขยับขยายเคลื่อนไหวร่างกายที่เวทีภูธรบ้างนะครับแต่ที่เวทีเมืองกรุงก็ถือว่าเรือเวทีไปประมาณ 7-8 เดือนนะครับก็ดูว่าสภาพร่างกายเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงสิงห์เอกมัยบางหมัดคลองตันนะครับที่ชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องเลยนะครับฝ่ายล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงสิงห์เอกมัยก็เดือน9นะครับเดือนกันยายนประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมานะครับที่เวทีรังสิตนะครับดูว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงสิงห์เอกมัยจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องนะครับตอนนั้นฝ่ายน้ำเงินนี่ชื่อมวยกระดูกมวยดีแต่ร่างกายดูเป็นรองนะครับเพราะว่าชกไม่ต่อเนื่องไม่สม่ำเสมอนะครับฉะนั้นวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์เอกมัยบางหมัดคลองตันนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่เพชรก้านทองเกตยอดยิ่งนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับ คู่ที่4นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์เอกมัยบางหมัดคลองตันครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับกล้าศึกสอสละชีพครับคู่ที่2นะครับรองคู่เอกมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือภูมิชอโชคเจริญการช่างนะครับและคู่ที่3ครับคู่เอกนำรายการนะครับก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ครับส่วนคู่ที่4นะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์เอกมัยบังหมัดคลองตันครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ